เมื่อนึกถึง V-SERVE ผู้คนจะนึกถึงแต่ผู้ให้บริการขนส่งนำเข้าส่งออก หรือไม่ก็คลังสินค้า แล้วสถานีรถไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้างอยู่ขณะนี้เกี่ยวข้องอย่างไรกับ V-SERVE ถ้าอยากรู้ต้องดูเราค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณทิพวรรณ จันทร์จรุงศักดิ์กรรมการผู้อำนวยการสายงานคลังสินค้าและกระจายสินค้าในประเทศ บริษัท V-SERVE โลจิสติกส์จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณทิพวรรณคะนอกจากงานขนส่งศุลกากรคลังสินค้า
ค่ะ
แล้วที่นี่สถานีก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า V-SERVE เราเนี่ยมาทำอะไรกันคะ
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นงานขนย้ายสินค้านะคะขึ้นส่งมอบบนสถานีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นงานอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ V-SERVE เราให้บริการอยู่นะคะนอกจากการส่งมอบขึ้นบนสถานีรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยเราก็จะมีงานขนย้ายที่ใช้เครื่องมือหนักอะค่ะไปให้บริการลูกค้าตามโรงงานต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่อุปกรณ์ในเรื่องของ รถเฮียบนะคะ6ล้อ10ล้อนะคะแล้วก็มีเครนนะคะตั้งแต่25ตันค่ะจนถึง50ตันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสินค้าที่มีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ต้องส่งมอบบนพื้นที่สูงนะคะต้องใช้เครื่องมือหนักเนี่ยค่ะเราก็มีทีมงานแล้วก็
ค่ะ
หน่วยงานนะคะที่จะเข้าไปให้บริการลูกค้าค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมา V-SERVE เราเนี่ยได้มีการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการขนย้ายกับโครงการใหญ่ๆอะไรบ้างคะ
ค่ะก็เมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานะคะในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ ช่วงต่อขยายตั้งแต่สำโรงจนถึงเคหะสมุทรปราการนะคะตรงนั้น 9 สถานี
อืมค่ะ
ในส่วนของ V-SERVE เนี่ยนอกจากจะเป็นคลังสินค้าที่ได้รับฝากเก็บ อุปกรณ์ ประตูกันตกให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะ อาค่ะ
เราก็ขยายในส่วนของการให้บริการเนี่ยในเรื่องของการส่งมอบเนี่ยค่ะให้กับลูกค้าด้วย
อืมก็คือเราก็ยกขึ้นมาเหมือนวันนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ปี 2020 จนถึง 2021 นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือนะคะช่วงต่อขยายตั้งแต่หมอชิดก็จะเป็นสถานีตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าวค่ะจนถึงคูคตค่ะตรงนั้นก็ทั้งหมด16
ค่ะ อาค่ะ
สถานี
16สถานี
V-SERVE เราก็ทำการขนย้ายค่ะจากคลังสินค้าสาขาบางนาเนี่ยค่ะเข้าไปส่งมอบใช่ค่ะ
ของเราใช้คลังเราด้วยแล้วก็มาทำขนย้ายให้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยกว่าที่เราจะมาถึงหน้างานจริงๆเนี่ยเรามีขั้นตอนการเตรียมงานยังไงบ้างคะกว่าจะมาถึงงานจริงๆ
ก่อนจะถึงวันนี้ใช่ไหมคะก็ในส่วนของก่อนการรับงานเนี่ยค่ะเราก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะคะแล้วก็วิศวกรนะคะเข้าไปสำรวจในส่วนของพื้นที่อาคารสถานที่นะคะรวมไปถึงรายการสินค้าที่จะทำการขนย้ายค่ะตั้งแต่ขนาดนะคะแล้วก็น้ำหนักค่ะแล้วเราก็จะออกแบบในส่วนของตัว
ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องมือนะคะให้เหมาะสมกับการขนย้ายสินค้านะคะ ถ้าสินค้าที่มี ขนาดใหญ่น้ำหนักมากเนี่ยค่ะเราก็จะใช้เครนเข้าไป แล้วก็ในส่วนของการชักลากเข้าพื้นที่เนี่ยค่ะเราก็จะมีในส่วนของตัวทีมงานแล้วก็อุปกรณ์นะคะ
ค่ะ
ที่จะทำขึ้นมาพิเศษเพื่อที่จะชักลากตัวเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะเข้าส่งมอบในพื้นที่ที่รอติดตั้งค่ะ
อา ค่ะ ก็คืออย่างนี้เนี่ยเราต้องดูสถานการณ์ดูสถานที่จริง
ใช่ค่ะ
สินค้าเป็นอะไรแล้วเราก็จะมามีการวางแผนมีการเตรียมการก่อนที่จะมาทำงานจริงถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราไปดูการปฏิบัติงานจริงกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้เราใช้เครนขนาด 30 ตันนะคะในการยกสินค้าขึ้นส่งมอบบนสถานีที่ความสูง 20 เมตรนะคะ เจ้าหน้าที่ 4 ผู้นะคะก็จะทำการ ยึดเกาะสินค้านะคะซึ่งเป็นชุดประตูนิรภัยนะคะให้ยึดติดกับตัวบาร์นะคะที่เราทำออกมาเพื่อที่จะรองรับ การยกในครั้งนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้ง 4 ผู้เนี่ยก็จะต้องผ่านการฝึกอบรมนะคะแล้วก็มีใบรับรองค่ะ หลังจากที่เครนนะคะทำการยกสินค้าขึ้นมาบนสถานีก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งนะคะที่จะรอรับสินค้าอยู่ด้านบนนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของ ตัวพื้นที่ปฏิบัติงานเองก็จะต้องมีการป้องกันนะคะในเรื่องของพื้นค่ะก็จะต้องมีไม้อัดต่างๆปูรองที่พื้นนะคะก่อนที่จะ สินค้าเนี่ยจะวางลงเพื่อที่จะป้องกันตัวพื้นเนี่ยค่ะไม่ได้รับความเสียหายนะคะจากตัวแพคเกจจิ้งที่เราบรรจุสินค้ามาโดยจะมีผู้หัวหน้าผู้ควบคุมงานนะคะคอยกำกับการดูแลตลอดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยหัวหน้าผู้ควบคุมงานเองเนี่ยก็จะต้องผ่านการฝึกอบรมจป.ระดับหัวหน้างานนะคะแล้วก็ฝึกอบรมในส่วนของการเป็นผู้ควบคุมการบังคับปั้นจั่นนะคะ จะเห็นได้ว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะจะผ่านการอบรมในเรื่องของการใช้เครื่องมืออุปกรณ์มานะคะแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่ในการรับผิดชอบงานแต่ละจุดอย่างชัดเจนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เรา บริหารจัดการในเรื่องของเวลานะคะได้ทันตามเวลาที่กำหนดค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งในส่วนของตัว สถานีเนี่ยจะมีทั้งฝั่ง southbound แล้วก็ northbound นะคะ ซึ่งเราจะทำในคืนเดียวกันค่ะ ก็หลังจากเสร็จสิ้นที่ฝั่งหนึ่งแล้ว เราก็จะมีการย้ายกำลังคนเครื่องมืออุปกรณ์นะคะ มีการปิดการจราจรใหม่นะคะ แล้วก็เริ่มต้นจุดตั้งเครนใหม่นะคะ แล้วก็ทำการยก ตัวอุปกรณ์ขึ้นส่งมอบบนสถานีนะคะ ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของ ตัวอุปกรณ์ต่างๆ เพราะว่าเป็นกระจกทั้งหมดนะคะ 100% ค่ะ ระหว่างการขนย้ายเองก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยกำกับดูแลนะคะ ซึ่งในส่วนของพื้นเนี่ยก็จะมีการป้องกันโดยการปูรองกระดาษลูกฟูกนะคะ ตลอดการขนย้าย เพื่อที่จะไม่ทำให้พื้นได้รับความเสียหายนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวจุดวางต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการประสานงานร่วมกันกับสถานีนะคะ ในการขออนุญาตใช้พื้นที่นะคะ
ท่านผู้ชมคะ นอกจากงานโลจิสติกทั่วไปแล้ว V-SERVE เรายังมีความเชี่ยวชาญในงานโลจิสติกเฉพาะด้าน อาทิเช่นงานโปรเจกต์และงานโครงการต่างๆอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของการขนย้ายสินค้านะคะ นอกจากสินค้าที่มีขนาดใหญ่แล้ว เราก็ยังมีบริการในส่วนของการให้ขนย้ายสินค้าขนาดเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมไปถึงในส่วนของยาและเวชภัณฑ์ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า last mile delivery ค่ะ ซึ่งทางลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถรับชมภาพกิจกรรมต่างๆ ทางสื่อออนไลน์ของทาง V-SERVE นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะที่ V-SERVE Group ค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณทิพวรรณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ และก็อย่าลืมติดตามสาระน่ารู้ได้ใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ